นี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะทุกคนได้เห็นที่ ท่านนักธุรกิจ เอกชนและ ผู้มีจิตศรัทธานะครับ เหมือนเหมือนทุกท่านนะครับคือทุกท่านมีจิตอาสานะครับท่านเหล่านี้ก็มีจิตอาสาที่ได้สนับสนุน หลายๆอย่างนะครับก็เพื่อ เป็นเป็นขวัญและกำลังใจนะครับไม่ได้ ไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่สินจ้างรางวัล นะครับเพราะท่าน ทุกท่านที่มาวันนี้เป็นผู้มีจิตอาสานะครับ ไม่ได้อะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถือว่าเป็นจิตอาสาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านมีทุนเดิม
นะครับมีบัตรประจำตัวนะครับมีวิทยุเครื่องแดง ก็เตรียมตัวเตรียมใจได้นะครับวันนี้ทองล่าสุดรู้สึกจะเป็นมากกว่าสี่เส้น นะครับทีวีตู้เย็นพัดลม ข้าวสารข้าวสารนี่มีความเป็นไปได้ว่าจะได้รับทุกท่าน นะครับสำหรับในช่วงเช้านี้ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็มานั่งประจำที่นะครับโต๊ะที่ท่านนั่งเนี่ยจะใช้เป็นโต๊ะที่รับประทานอาหารกลางวันด้วย นะครับในช่วงเช้านี้ก็รับประทานกาแฟกับขนมเค้กไปก่อน นะครับถ้าใครที่ไม่อิ่มท้องจริงๆก็ ขออนุญาตข้างๆหรือข้างหลังนี่มีนะครับร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> ตอนเช้าเราเป็นกาแฟก่อนนะครับเบาๆนะครับจะเข้าพิธีการจริงๆก็น่าจะประมาณ ศูนย์แปดสามศูนย์ หรือ แปดโมงครึ่งตอนเช้า นะครับสมาชิกที่ยังไม่ทราบนะครับลูกข่ายหรือว่าเพื่อนฝูงนะครับขอให้โทรตามกันได้นะครับยังพอมีเวลา นะครับอย่าลืมคุณสมบัติก็คือว่า นะครับบัตร สมาชิกวิทยุเครื่องแดงนะครับ แล้วก็นามเรียกขานแล้วก็ตัววิทยุด้วย นะครับถ้าท่านมีคุณสมบัติครบนะครับรายงานตัวครบนะครับรับรองท่านมีสิทธิ์แน่นอนนะครับในการจับรางวัล นะครับแล้วก็วันนี้จะมีการมอบ เกียรติบัตรให้กับลูกข่ายดีเด่น นะครับจำนวน ยี่สิบสอง ท่าน นะครับแต่ละโซนแบ่งกันตามสัดส่วนไปนะครับโซนไหนคนคนมากก็ได้มากหน่อย นะครับวันนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับและในช่วงเสวนานะครับขอให้พวกท่าน นะครับออกมาแสดงความคิดเห็น นะครับที่เป็นประโยชน์นะครับที่เป็นประโยชน์ต่อ พื้นที่หาดใหญ่นะครับในการสร้างสรรค์ นะครับขอให้หาดใหญ่เราสงบสุขอย่างนี้ต่อไป นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วในเดือนหน้านี้ก็เดือนเมษายน นะครับณปัจจุบันนี้มีการแข่งขันกีฬาคนชราอยู่นะครับจะเสร็จสิ้นในวันพรุ่งนี้นะครับบรรยากาศก็คึกคักนะครับผมไปดูที่สนามกีฬามานะครับผู้อาวุโสครับออกมาวิ่งแข่งกันอะไรนะครับเป็นที่น่าชื่นชม นะครับและบรรยากาศบรรยากาศการท่องเที่ยวในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าคึกคักนะครับก็อยากให้ภาพนี้มันเป็นไปอย่างต่อเนื่อง นะครับก็ขึ้นอยู่กับพวกท่านทั้งหลายนะครับสมาชิกเครือข่ายเครื่องแดง นะครับที่มาช่วยกันจิตอาสาทั้งหลายในวันนี้ นะครับในรอบสามปีที่ผ่านมานี่ นะครับในส่วนของท่านแม่ทัพนะครับท่านตระหนักนะครับถึงความเสียสละของพวกท่าน รวมถึงกองทุนลงขันนะครับก็ได้ระดมนะครับทรัพยากรทั้งหลายนะครับทรัพย์สินนะครับแล้วก็ ข้าราชการนะครับบางส่วนนะครับพ่อค้า ในเมืองนะครับผู้ประกอบการต่างๆนี่นะครับก็ช่วยกันบริจาคนะครับเป็นเงินหลายแสนบาทเลยนะครับในวันนี้หลังจากนั้นยังมีการบริจาคสมทบกองทุนลงขันด้วยนะครับเพิ่มอีกประมาณหลายแสนบาท นะครับเพื่อให้วิทยุเครื่องแดงศูนย์มณโฑเราเนี่ยยั่งยืนต่อไป นะครับในช่วงแรกนี้ก็ขอให้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็มานั่งรับประทานกาแฟ นะครับหลังจากนี้ก็ไปชมภาพกิจกรรมได้นะครับด้านหน้า ว่าที่ผ่านมานี้แต่ละโซนมีกิจกรรมอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ถ้าท่านเป็นสมาชิกถูกต้องนะครับมีบัตรประจำตัวนะครับมีวิทยุเครื่องแดงมีการรายงานอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้เรามีสถิติอยู่ นะครับสวัสดิการของพวกท่านในกรณีที่บิดามารดานะครับลูกเมีย เสียชีวิตนะครับเราจะมีสวัสดิการให้ นะครับทำเป็นประจำนะครับอย่างต่อเนื่องจะมีผู้แทนของท่านแม่ทัพผู้แทนของผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ฝ่ายเสนาธิการและก็นายทหารประจำโซนเนี่ยนะครับไปร่วมงาน นะครับไกลสุดที่ผ่านมาก็ถึงนครนะครับก็มีการไปกันถ้าไปไม่ได้จริงๆก็ จะมี การฝากนะครับเงินช่วยเหลือหรือก็พวงหรีดไปนะครับอันนี้คือสวัสดิการที่ท่านมีจิตอาสาช่วยให้หาดใหญ่สงบสุขอยู่อยู่จนถึงทุกวันนี้ นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เชิญรับประทานกาแฟนะครับแล้วก็ชมภาพกิจกรรมทางด้านหน้าได้ นะครับแล้วก็ เข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยนะครับจะเข้าพิธีจริงๆก็ประมาณอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ขอขั้นต้นก็ขอประชาสัมพันธ์ นะครับแล้วในวันนี้นะครับจะมีการ บรรยายนะครับจากฝ่ายข่าวของกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะครับจะมาพูดเรื่องเหตุการณ์สำคัญสำคัญให้ฟังกัน นะครับพื้นที่หาดใหญ่เป็นพื้นที่เฝ้าระวัง นะครับถ้าเกิดเหตุการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ นะครับเราสามารถยอมรับได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะเป็นพื้นที่เสี่ยง นะครับแต่ถ้าเกิดอะไรหาดใหญ่ขึ้นมานี่ นะครับกรุงเทพนี่สะเทือนแล้วเชียงใหม่หวาดกลัวสิงคโปร์มาเลนี่ไม่ต้องพูดถึง นะครับอันนี้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาในพื้นที่เนี่ยมันจะถอยหลังไปอีกประมาณ สามถึงห้า ปี เศรษฐกิจต่างๆนะครับผู้ประกอบการพ่อแม่พี่น้องที่ทำมาหากินนะครับกระทบกระเทือนไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในช่วงนี้ผมได้วิทยุแจ้งเตือนไปเป็นห่วงๆนะครับว่าบุคคลต้องสงสัยก็ดีวัตถุต้องสงสัยยานพาหนะนะครับขอให้จับตาดูแลกัน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว นะครับถ้าเรามีความเข้มแข็ง นะครับเสนาธิการมณฑลนั้นเคยพูดว่าถ้าไปไหนมีเสียงวิทยุเครื่องแดงดังตลอดในหาดใหญ่รับรองไม่ต้องกลัวนะครับจะไม่มีใครกล้าเข้ามาวุ่นวายกับเราได้ นะครับก็ขอฝากไว้ขั้นต้น
รายงานและติดตามบางครั้งก็สามารถนำไปสู่ซึ่งการจับกุมผู้กระทำผิดได้นะครับอันนี้เราเราต้องยกย่องกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้วันนี้เราก็จะมีการมอบของรางวัลเหล่านั้นนะครับแด่ผู้ที่มีเอ่อมี มีความสามารถหรือผู้ที่มีจิตอาสาที่ที่ที่แข็งแกร่งที่ขยันขันแข็งนะครับเป็นผู้ ที่เราเรียกว่าเครือข่ายดีเด่นกันประจำปีนะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับเราเราปรับอะไรหลายๆอย่างนะครับซึ่งในคราวหน้าก็คงจะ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 ได้หารือกันเพื่อปรับรูปแบบการจัดเสวนากัน อย่างเช่นในวันนี้หรืออาจจะพัฒนาดีขึ้นกว่านี้นะครับในช่วงนี้ผมประชาสัมพันธ์คร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอีกสักครู่หนึ่งผมจะเรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่มาร่วมกิจกรรมกับเราลุกขึ้นมาประจำบนเวทีแล้วก็จะได้เริ่มกิจกรรมกันนะครับ สำหรับ สมาชิกที่ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็กรุณาไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะได้เริ่มกันนะครับเดี๋ยวขอบคุณครับในช่วงนี้ ภาคที่สี่นะครับท่านจะเดินทางมาร่วมกับเราหลังจากที่ท่านได้มาถึงแล้วนะครับอีกไม่นานนะครับแต่ว่าขณะนี้ ผู้ใหญ่หลายท่านนะครับซึ่งได้เตรียมที่จะมาพบปะเสวนากับเราขณะนี้ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับแล้วก็มีท่านหนึ่งซึ่งซึ่งจะ ได้มาถือว่าเป็นผู้แทนท่านนะครับก่อนก็แล้วกันมารับทราบรับฟังกับพวกเราในวันนี้นะครับก็จะ ทำหน้าที่เป็นประธานเป็นชั่วคราวนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านแม่ทัพมาก็ก็จะได้ทำหน้าที่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นวาระต่างๆที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยก็อาจต้องปรับนิดหน่อยนะครับถือซิว่าวันนี้เป็นกันเองนะครับเป็นการมาพบปะ ทักทายเสวนาพบปะหารือกันนะครับแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันนะครับอย่างที่เราได้ตั้งวัตถุประสงค์ไว้ว่าในวันนี้เรา จะได้พูดจาพูดคุยกันมากมากขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมารวมทั้งได้รับประทานอาหารกลางวันร่วมกันด้วยนะครับ และ ในโอกาสนี้นะครับเพื่อให้ เพื่อให้ผู้แทนท่านแม่ทัพนะครับซึ่งซึ่งพวกเราอาจจะยังไม่รู้จักหรือรู้จักกันไม่ไม่ไม่กี่ท่านได้ได้แนะนำเป็นทางการผมขออนุญาตแนะนำแนะนำท่านนิดนึงนะครับวันนี้ท่านมาแทนแม่ทัพภาคที่สี่เป็นการชั่วคราวก่อนในเบื้องต้นนะครับท่านเป็นรองแม่ทัพภาคที่สี่โดยตำแหน่งนะครับปัจจุบันท่านปฏิบัติหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ปฏิบัติงานอยู่ที่ยะลาที่เดียวกับท่านแม่ทัพนะครับดูแลในเรื่องการการรักษาความสงบเรียบร้อยการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับท่านแม่ทัพอยู่ที่ยะลาเช่นเดียวกันท่านให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราวันนี้ด้วยนะครับขออนุญาตปรบมือต้อนรับท่านพลตรีสกลชื่นตระกูลครับ ครับในโอกาสนี้ขออนุญาต ท่านรองแม่ทัพได้กรุณาทักทายกับท่านผู้เกียรติและสมาชิกเครือข่ายครับ ผมเองนะครับเป็นทางการครั้งหนึ่งไม่มีโอกาสได้ขึ้นเวทีวันนี้เป็นวันแรกครั้งแรกที่ผมได้ มีโอกาสมาจับไมค์และพูดคุยกับพี่น้องสมาชิกเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนนะครับผมเองพันเอกอดิศักดิ์ประชากิติกุลเป็นตำแหน่งเป็นเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง นะครับเป็นผู้ได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบก สี่สิบสอง นะครับให้ดูแล เป็นพี่เลี้ยงเป็นเพื่อนคิดกับสมาชิกเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนอำเภอหาดใหญ่ นะครับผมก็จะอยู่ใกล้ชิดกับพวกเราพอสมควรนะครับนอกเหนือจากที่เคยได้พบกับพันเอกชัยเดชทองประดิษฐ์นะครับซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้มาประชาสัมพันธ์กัน เป็นเวลานานอยู่ตั้งแต่เช้านะครับนั่นอีกท่านหนึ่งที่อยู่ก็จะอยู่กันอย่างนี้นะครับโดยมีกองทุนลงขัน เป็นผู้พี่เลี้ยงอยู่เบื้องหลังนะครับ อันนั้นแล้วผมขออนุญาตแนะนำท่านผู้เกียรติผู้ใหญ่บนเวทีให้ได้รู้จักนอกจากท่านพลตรีสกลท่านรองแม่ทัพภาคที่สี่แล้วนะครับที่ติดติดกับท่านไปก็คือท่านแรก ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับหรือขวามือของพี่น้องนะครับเป็นประธานกองทุนลงขันนะครับเป็นผู้ริเริ่มผู้ก่อตั้ง ผู้ร่วมคิดกับท่านแม่ทัพหรือไม่อดีตแม่ทัพที่เริ่มก่อตั้ง สมาชิกเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนอันนี้มาโดยตั้งแต่เริ่มเลยนะครับท่านเป็นคนหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่จะหาผู้มีจิตศรัทธามีจิตอาสามาร่วมบริจาค กับพวกเรารวมทั้งร่วมคิดหาวิธีการพัฒนาเครือข่ายมาโดยต่อเนื่องครับขออนุญาตปรบมือดังๆให้กับคุณบุญชัยคิดการไกลครับ นะครับผมต้องวันนี้ต้องขออนุญาตชื่นชมเชิดชูท่านเป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าทุกครั้ง ผมยอมรับว่าผมมาทำงานที่นี่อีกไม่นานเพิ่งจะ สามสี่ เดือนเราก็ได้สัมผัสกันแล้วท่านเป็นคนที่อัธยาศัยดีมีความจริงใจจริงจังในการที่จะช่วยเหลือสมาชิกมากมายจริงๆสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่สมาชิกได้รับความเดือดร้อนแล้วถึงท่านเมื่อไหร่ท่านจะเอามาหารือทันทีว่าเราจะช่วยกันอย่างไรนะครับบางสิ่งบางอย่างเราช่วยได้เราก็บอกว่าช่วยได้บางสิ่งบางอย่างเราบอกว่าช่วยไม่ได้เพราะเป็นเป็นไม่ใช่เป็นปัญหาส่วนรวมเราก็ต้องแนะนำกันว่าไม่ได้นะครับอันนี้แต่ว่าท่านรับทุกเรื่องนะครับอันนี้คือคุณบุญชัยนะครับ สำหรับกิจการของท่านคิดว่าทุกท่านคงทราบดีว่าท่านกิจการอะไรคงต้องแนะนำนะครับ ท่านต่อไปนะครับทางด้านขวามือของท่านรองแม่ทัพนะครับหรือทางด้านซ้ายมือของพี่น้องนะครับที่ติดกับท่านรองแม่ทัพผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงคิดว่าคงคงจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เช่นเดียวกันกับท่านรองแม่ทัพนะครับ ท่านวันนี้เราเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเช่นทุกครั้งแต่เนื่องจากท่านติดภารกิจนะครับท่านส่งผู้แทนมานะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำท่านปลัดจังหวัดสงขลาครับ ผมต้องขอกราบประทานอภัยนะครับซึ่งขณะนี้ผมเองก็ค่อนข้างที่จะอ่อนต่อโลกชื่อท่านผมยังไม่ได้ไปนำมาเนื่องจากไม่ทันนะครับ นะครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาต ผู้ว่าเป็นกันเองครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดได้ได้ทักทายนิดนึงครับ
ครับ ครับเรียนท่านเครือข่ายทุกท่านผมสุรชัยชวาลรัตน์นะฮะย้ายมาจาก นราธิวาสนะครับ ก็อยู่ที่นู่นก็ คุ้นเคยกับเครือข่ายดีนะครับเพราะท่านแม่ทัพ ท่านได้พูดให้ฟังตลอดที่นราธิวาสนี่เขามีพญาสาย นะครับพญาสายก็คล้ายๆคล้ายๆที่นี่แต่ภารกิจที่นู่นนี่ก็ ด้านความมั่นคงเป็นหลัก แต่ของท่านนี่มากกว่าเยอะนะครับมากกว่าเยอะเพราะเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวผมมาดูวันนี้แล้วโอ้โหน่าจะให้พญาสายมาดูนะเพราะว่าเครือข่ายที่นี่ค่อนข้างจะ ละเอียดเหมือนตาสับปะรดจริงๆนะครับก็ยินดีมาร่วมงานทุกท่านครับสวัสดีครับ